ทำตัวเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะ 1 2 3 4กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับการรีวิว Redmi Note 14 กับ Redmi Note 14 Pro 5G เราจะเอาไปใช้ Vlog 1วันนะครับ จริงๆแล้วเราถ่ายมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเรา test เครื่องอะไรหมดแล้ว ปรากฏว่าอะไรรู้ปะคือคนเยอะมากครับ เราก็เลยมาอีกวันหนึ่งครับ แล้วก็จากการใช้งานมานะครับ Redmi Note 14 อ่ะ ผมจะเน้นตัวนี้เป็นพิเศษเนาะ เป็นสี Sand Gold นะครับ Redmi Note 14 แล้วก็ Redmi Note 14 Pro 5G มีสีใหม่มาเป็นสี BamBam รีวิวโดยแพมแพมนะฮะ เป็นสี Sand Gold เนาะราคาตัวนี้เริ่มต้นที่ 5,900 ต้องบอกเลยว่า โอ้โห กล้องโหดมากนะครับ แล้วก็ดาวเทียมแม่นมาก คาดเคลื่อน 2 คาดเคลื่อน 1 คิดดูอ่ะ ผมมาวางตรงคอนโซลเนี่ยเฮ้ยมัน 2 มัน 1 ตลอดแม้กระทั่งแบบตอนรถติดรถเยอะ งงมากว่าทำไม Redmi Note รุ่นนี้ดาวเทียมแม่นนะครับ คือผมค่อนข้างจะ test แบบเยอะใต้ทางด่วนอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าตอนวิ่งออกมาต่างจังหวัดเนี่ยโหดาวเทียมแบบคาดเคลื่อน 2 เมตรเอง ทั้งที่จริงๆ แล้ววางคอนโซลเนี่ยมันจะประมาณสัก 6-7 เมตรเนาะต้องมีโดยปกติที่เราเห็นกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องการแบบบังสัญญาณชิ้นส่วนรถอะไรพวกนี้นะครับ คือแปลกใจครับ Redmi Note ตัวนี้ทำดาวเทียมมาค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ต้องดูก่อนนะว่าเน็ตคุณแรงแค่ไหนอะไรหลายสถานการณ์นะครับฝนตกรถติดใต้คอนกรีตเนี่ยเราต้องเผื่อนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติ ถือว่าแม่นมากๆนะครับ แล้วก็ Average SNR ที่มันเป็นแถบเขียวๆเหลืองๆก็คือติดเขียวติดเหลืองตลอดนะครับ25 30 ตลอด อันนี้คือ Redmi Note 14 Pro 5G โอ้ยเกินเบอร์มากเนาะ10,990 เอง แล้วกล้องโหดมาก ตอนนี้เราจะไปร้านป้ายานะครับ ป้ายาซีฟู้ด ผมเคยกินตั้งแต่เด็ก ไม่ได้เด็กเท่าไหร่ น่าจะ 10 ปีครับ 12 ปี ตั้งแต่เริ่มทำช่องตอนแรกเลย เป็นอะไรที่ผมฝังใจมาก เพราะว่าตอนนั้นเพื่อนผมเนี่ย มันพาผมไปกิน แล้ว เมื่อก่อนผมไม่มีตังค์อะเนาะ ขายก๋วยเตี๋ยวได้วันละ 160 มันเศร้าคุณผู้ชม เฮ้ยแต่มันคุณผู้ชมมันไม่ได้ลำบากอะไรหรอกชีวิตเรา มันสนุกทุกช่วงเวลาอยู่ที่เราจะคิดเป็นบวกหรือคิดเป็นลบอะนะ เอาเป็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือผมไม่มีตังค์ที่จะกินร้านที่มันเป็นพวกหอยเชลล์พวกซีฟู้ดเนี่ยแล้วเพื่อนพาไปกินผมประทับใจ ผมจะกลับไปซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วไม่รู้ว่ารสชาติจะเหมือนเดิมเลยนะ นี่เราใช้นำทาง เดี๋ยวให้น้องป๊อปถ่ายนะว่ามันจะเลี้ยวตามสักแค่ไหนนะครับ นี่ดูนะเนี่ย
ตรงแน่นอน
มันตรงแน่นอนเพราะเราลองไปแล้วใช่ไหมโดยปกติเมื่อก่อนเนี่ยเวลาผม test ดาวเทียมเนี่ยผมก็เอาไปพัทยาเนาะแล้วบางซอยอ่ะมันจะเลี้ยวตามประมาณ 5-6 วิเนาะทำให้เราหลงได้ แต่เนี่ยเดี๋ยวดูมันจะเลี้ยวตามแค่ไหน บอกก่อนวันนี้เราใช้ Ecosystem ของ Xiaomi หมดเลยยกเว้นแว่นตาที่เราไม่ได้เอามา เพราะโดยปกติผมไปต่างประเทศผมจะพกแว่นตาไปด้วย และนี่ครับ power bank Xiaomi ชาร์จไวที่สุดละ อันนี้คือดีมาก แต่น่าจะ built-in สายมาให้สักนิดนึงนะครับ ผมเลยเอาสายอื่นมาใส่ ขาดไม่ได้คือ power bank ตัวนี้ 33 วัตต์นะครับ เพราะว่าไอตัว Redmi Note 14 ตัวธรรมดา 5,900 มันรองรับการชาร์จ 33 วัตต์ ตัวนี้รองรับ 45 วัตต์ ซึ่งเขาแถมมาในกล่องนะคุณผู้ชม อันนี้พูดตรงๆว่าผมบ้าหัวชาร์จมากแล้วหัวชาร์จที่แบบติดอันดับหัวชาร์จดีๆอ่ะก็คือ Xiaomi ใช่ไหมที่ผมเคยพูดบ่อยๆ Xiaomi ZMI Anker Fuser อะไรพวกเนี้ยมันคุณภาพดีมากครับ เดี๋ยวนี้เราจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเข้าไปที่ร้านป้ายา ตอนแรกจะไปร้านป้าจ๊ะไปร้านป้ายาแทน เพราะป้าจ๊ะอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันจะมีฝั่งทะเลคือ PMY แล้วก็ฝั่งที่เป็นหาดแม่ลำพึง
ตรงมาก เป๊ะเลย
เห็นไหมเป๊ะเลยเห็นไหมคุณผู้ชม อีกอย่างหนึ่งพอเราเลี้ยวเข้ามาตรงสี่แยกครับ ตอนนั้นน่ะผมอยู่อุบลแล้วผมย้ายมาระยองครั้งแรกครับ เด็กเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเจอทะเลอ่ะมันจะดีใจมากแบบ คือยิ่งเป็นคนอีสานอ่ะที่ราบสูงอ่ะน้อยมากที่แบบจะมาทะเลได้คือแบบค่ารถมันแพงมันต้องนั่งรถทัวร์ใช่ไหม2 วันวัน2 วันเนี่ยยิ่งเป็นรถหวานเย็นเงี้ยกว่าจะนั่งมาได้โอ้โหแล้วผมเจอทะเลครั้งแรกเดี๋ยวผมจะให้เจอแยกตรงนี้นะครับที่มันเป็นทางโค้ง ซึ่งตอนนั้นพ่อผมขับกระบะพาผมมาเที่ยวผมอยู่หลังกระบะใช่ไหมผมเห็นทะเลผมบอกให้พ่อจอดจอดจอดผมจะวิ่งเสียงหายพ่อผมจอดปุ๊บผมวิ่งลงทะเลเดี๋ยวดูข้างหน้าเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีคนเยอะนะ คุณผู้ชมและนี่คือโค้งที่ผมตื่นเต้นที่สุดตอนเด็กครับ มันจะโค้งปุ๊บมันจะเห็นทะเลทันทีครับนี่คือโค้งแบบ เปิดโลกคุณผู้ชมโค้งแล้วมองด้านขวามาให้ดี มันจะเห็นทะเลทันทีแล้วพ่อผมจะจอดรถตรงเนี้ย เจอร้านแล้ว นี่ร้านป้ายาเป็นป้ายแบบเขียวแดงๆอะไรอย่างเงี้ย
พูดใหม่
ร้านในวัยเด็ก แกจะทำแซ่บเหมือนเดิมไหม10 กว่าปีแล้วอะ10 กว่าปีแล้ว
ไปค่ะ
คุณผู้ชมอาหารจะสดมากครับ แต่ว่าหัวผมติดเนี่ย <laughs> ว่าเดี๋ยวเขานี่ให้ หนูมีเมนูในใจไหม ของผมเมนูตั้งแต่ผมกินตอน เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วร้านนี้นะ หอยเชลล์เลยผมสั่งพี่เขาไปแล้ว นั่นแหละคือแบบประทับใจมาก
แต่ว่าชอบกินหมึกไข่ผัดน้ำดำ
อันนี้คืออะไรน้ำพริกไข่ปูใช่ไหม
ใช่แล้วนี่
ผมเป็นคนชอบกินเผ็ดๆคุณผู้ชมดูนะ อันนี้จับกล้องเลยปะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะโอ้ย
นี่อาหารในตำนานผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะมาแล้วค่ะนี่นี่
ดูนี่
อืมเผ็ด
ทำไมผมไม่ได้
ใจเย็นๆสิช้าๆเอามาใหม่ โอเค
อยากให้ลองไอ้เนี่ย เป็นไง
อื้อหือ
ผมยังจำติดตั้งแต่เด็ก
อร่อยมาก เค็มๆหวานๆอูมามิ ประมาณนี้นะคะ ไหนป๊าป๊าลองหมึกไข่นึ่งมะนาว
ถ่ายรูปด้วย
เป็นไงคะ
ผมว่าต้องกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด กลางๆแต่ร้านที่ผมจะให้ number one ก็คือเจ๊เป็ด กับ ป้าจ๊ะหอยดำเอ้ยไม่ใช่ หมึกดำป้าจ๊ะหมึกดำนี่เนาะที่หนึ่งอ่ะจริงๆกินมาหมดแล้วเมื่อวานไปกินชลบุรีมา 4-5 ร้าน หมึกดำกันก็อร่อยมาก
My sleeve. Nothing scared me anyway. Nothing could ever break me. Now I'm falling down. Thought I'd have it figured out by now, but I'm not.
อันนี้กล้องหน้านะครับ 1080p เลย3 แสน วิดีโอดี อันนี้เป็นวิดีโอคู่อ่ะเราสลับได้ปึ๊บ วันนี้เป็นใหญ่นี่ ตัวใหญ่
มีฟีเจอร์นี้ด้วย
มี 5,900 เองนะ ไงล่ะ อะไรหรือเปล่า เหมือนฟีเจอร์นี้มันกันสั่นมันใช้ไม่ได้นะ หรือเปล่า มองไปทางอื่นดีกว่าเจริญตาก็เยอะนะครับผู้ชมดูวิว สายตาเป็นสิ่งสำคัญโทรศัพท์เขามี PWM Dimming ก็คือการซอฟต์ดวงตานะครับอันนี้สำคัญมากเวลาเราเล่น คือหน้าจอมันเป็นค่า P3 100% ก็คือ DCI P3 อ่ะจอ มีลำโพง Dolby ด้วยนะลำโพงคู่เนาะเสียงดี เล่นโซเชียล ก็ลื่นๆนะครับคุณผู้ชมลำโพงดีนะเสียงกลางดีมาก เปิด คือตอนนี้มีปัญหาอย่างหนึ่งคือมันร้อนมากตอนนี้กี่โมง บ่าย 2:43ซึ่งเรากำลังหาคาเฟ่ที่เป็นห้องแอร์แล้วกำลังเถียงกันอยู่ซึ่งคาเฟ่ที่เราเคยไปทั้งหมดเคยไปหมดแล้วแต่กำลังลังเลอยู่ว่ามันมีห้องแอร์หรือเปล่า
บ่ายสาม
กดปุ่มค้างไว้ มันจะเรียก Gemini ออกมาซึ่งของผมเป็นตัวจ่ายตังค์ นี่มันจะมี Gemini ออกมา อ่ะลองถามสิ
เป็นตัวจ่ายตังค์ เป็นตัวจ่ายตังค์
เดี๋ยว
Translates from Thai to English.
เป็นตัวจ่ายตังค์อะไรนะ ร้านคาเฟ่ที่มีแอร์ใกล้ๆฉัน
นี่คือคาเฟ่ที่มีเครื่องปรับอากาศใกล้ๆคุณ
นะครับ
บรรยากาศดี มีทั้งที่นั่งด้านในและด้านนอก
บรรยากาศสดีเขาอะ
มีเครื่องดื่มขนม
มีป้าส่งไข่ดูสิ
นี่ไง
ไกลไหมดูสิ 11 นาที เริ่มใกล้ๆเลยอ่ะ ลองไหม ตอนนี้35 องศาเนี่ย
ร้อนมากค่ะ
ใช่ในรถนะแต่ผมสั่งรถเปิดแอร์ก่อนนะมันอยู่ไกล
นี
ยังไงโชว์มาทีเปล่าหรอกเขาทำได้ตั้งไหนตั้งนมนานแล้ว
่
ไม่ได้โชว์ใครหรอกอยากโชว์คนข้างๆอ่ะมันสำคัญ
อุ้ยน่ารักจัง
ตอนแรกเราจะซื้อทุเรียนนี่
เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ที่มีแอร์
ใช่แล้วเราค่อยซื้อทุเรียนตอนนี้มันเพิ่งจะบ่าย 3นะดู นะเปิดแอร์ไว้เนี่ย
รถก็ สบาย
เย็นเลย คุณผู้ชมเดี๋ยวเราขับรถต่อครับ ผมจะใช้ระบบขับอัตโนมัติ โดยการตัดลง ใน 46 กิโลเมตร ระบบ IACC ทำงาน แล้วก็ สามารถที่จะแบบละสายตาได้แป๊บหนึ่งไปมองทะเลหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ผ่อนคลาย ซึ่งผมใช้โหมดนี้ประจำแต่เราต้องดูตลอดนะครับ คุณผู้ชมดูสิ มีบ้านอาร์เจนตินาด้วยนะเห็นไหมน่ะ โอ้โห สีสันสดใสดูตรงนี้มันเป็นภูขึ้นไป อะไรเนี่ย วัด อ๋อ วัดมงคลสามัคคีโหอยู่ระยองมาเป็น 20-30 ปี ไม่รู้เลยอะ
สตาร์ทบ้าน
คาเฟ่เขาอยู่บนภูเขาหรือไง แต่เราดูใน map มันสวยเนาะที่เราใช้ Gemini หาเมื่อกี้ ใช่ไหม ใช้ได้นะครับ 4G ของเขาก็เต็มตลอดเนาะเพราะว่าเสา 4G มันครอบคลุมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางพื้นที่มันอาจจะไม่ได้เร็วเท่า 5G อะเนาะแต่ 4G ข้อดีคือเวลาเล่นเกม ROV อะไรพวกเนี้ยมันนิ่งกว่า ping มันน้อยนะครับ 5G ไทยไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาคุณผู้ชมดูดิ จอมันสู้แสงเนาะ
เอาดีไม่เล่น
มี เจ้าหน้าที่ รักษาด้วยนะจอด
ปึ้ง
ไม่ใช่ชนหรอกครับ ผมมีระบบแจ้งเตือนเห็นไหมเนี่ย มันบอกว่า 60 เซนคุณจะซนแล้วนะ เอ้ยชนเพื่อความเซเลบ เราจะใส่แว่นอันที่เราซื้อมาจากตลาดนัส นี่ ไป โหคุณผู้ชม วิวโคตรดี เราต้องใช้พาโนรามาแล้วแหละเราได้เปรียบ ปกติอ่ะมือถือ rate ราคาแบบ 5-6 พันใช่ป่ะ ultra wide มันจะแข็งมากๆนะมันใช้ยากแล้วสีมันจะ diff จากเลนส์หลักนะครับ อันนี้ให้เลนส์หลักมาเลย108 ล้าน ใช้เซ็นเซอร์ที่มีประสิทธิภาพถ่ายเป็นพาโนรามาเลย เพราะว่า ultra wide แสงน้อยมันเอาไม่อยู่อะราคาเนี้ยมันน่าจะเละๆอันนี้ไม่ได้มาพูดเพื่อให้อะไรนะ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ จุดอ่อนมันไม่มีแต่ว่าเลนส์หลักอะมันคุณภาพสูงนะครับ
ดื้อ
อสงไขยคาเฟ่ อุ้ยเหมือนบ้านเราเลย เก้าอี้
เฮ้ยเป๊ะเลยอ่ะ
อุ้ยลมเย็นเนาะ ไม่ต้องนั่งห้องแอร์ก็ได้เนี่ยเนาะ
เย็นมาก ใช
ลมเย็น่มาก คุณผู้ชมราคามันห่างกันประมาณเท่าตัว 5,900 10,900 ใช่ไหมซื้อจริงก็น่าจะประมาณ 8 ทำไมต้องทำหน้าอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้ดู คือกล้องมันดีมาก ผมถ่ายน้องป๊อปแล้วกัน เป็นรูปแบบปกติ
ติ
นี่รูป แล้วเดี๋ยวดูรูปปกติ ตึ ตุ
ตะ
โอ้โห บ้าไปแล้ว ดูดิ 5,900 กล้องโคตรโหดนั่นแหละเลนส์หลังมันโหดมากคุณผู้ชม น้องยาวมากคุณผู้ชมน้องยาวมาก
มันหางลิงเลย
คุณผู้ชมเป็นไงหน้าผมมาธรรมชาติเหมือนต้นพวกนี้เลยใช่ไหมล่ะไอ้รุ่นเนี้ยเราถ่าย macro ได้โดยการกดคูณ3นะแล้วเราก็ถ่ายแบบนี้ เห็นไหมเนี่ย ดูดิ ดูนี่ดูมิติ นี่คือกล้อง108 ล้านครับเห็นไหมมันก็จะปรับ perspective นะฮะเหมือนสมองเลยคุณผู้ชมดูดิ เนาะ
เออใช่ หยิกหยิย อันนี้น่ารักอะแต่5,900คุ้มนะ
ดูดิ เฮ้ย ขอโทษครับคุณผู้ชมมันถ่ายได้ใกล้ซัมนี่นู่นนะ
เฮ้ยมันมีขนขนอะไรด้วยหรือเปล่า
ดูนี่ โห จอก็สว่างกล้องก็โหด
อันนี้ให้ดูของจริง
แต่ว่ามันก็จะมีจุดพิจารณาและข้อเสียของเรทราคาอยู่เวลาแบบเรื่องโฟกัสอะไรเงี้ยมันไม่ได้เร็วกับสีบางทีมันโดนแสงสว่างจ้าๆเนี่ย temp มันอาจจะแบบนิดหน่อยนะฮะแล้วก็สีมันจะเข้มไปบางทีแต่เราปรับได้ในแกลเลอรี่นะฮะคุณผู้ชมอย่างหนึ่งคือหลีกเลี่ยงการย้อนแสงและโฟกัสเห็นไหม แต่พอตามแสงปุ๊บมันจะโฟกัสติดเห็นไหม ก็ เป็นปกตินะครับ ได้แล้ว กล้องหน้าโอ้ ดีนะเนี่ยแต่มันก็จะแข็งๆนะครับตามสไตล์โทรศัพท์มือถือ แต่วันนี้คือ 5,900 นะแต่ว่าไฮไลท์หลุดไปนิดนึงนะ
เอาไปถ่ายหนูบ้างสิยังไม่ได้ถ่ายคนเลย
คนอะไรใช้ไมค์โซนี่กล้องพานาโซนิกแล้วก็ขาตั้งโซนี่กูมั่วไปหมดแล้ว <laughs> ดู skin tone หูเขาเกลี่ย contrast กับ mid-tone ดีดูดิหน้าเราจะเนียนๆแบบนี้เห็นไหมมันจะไม่แข็งๆแต่ว่าผมเนี่ยก็จะมีความที่แบบเร่งความกรอบ เรือชาวเราก็ดู skin tone นี่ยังไงป่าเราป๊อปแค่น่ารักอยู่แล้ว
มันก็น่ารัก
ไปดีกว่าเขาเราขาเราแล้วโอ้โห คุณผู้ชม มันวิดีโอมันดีเกินไปหรือเปล่ามันมี EIS ในตัวคืออะไรรู้ป่ะน้องป๊อป
ไม่รู้ค่ะ
มันคือ Electronic Image Stabilization นะฮะ
อุ้ยสำเนียงเป๊ะมาก
ใช่ป่าวะ
<laughs>
โอ้คุณผู้ชมดูวิวชั้น2สิ มันเห็นต้นไม้บังแต่แบบ ไม่ใช่นี่ โหนี่แล้วนี่ข้างล่างนี่คือร้านเขาเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นี่ ดูดิ ดู Dynamic Range นะฮะรู้สึกว่าสำเนียงช่วงนี้จะดีนิดนึงนะ เนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าถ่ายกล้องหน้าจะถ่ายแบบแสงจัดๆเห็นปะ contrast มันเสียคือมันจะแบนเหมือนหน้าพี่เลยแบนอย่างเงี้ย แต่มันโอ้ยมัน5,900เป็นไงย้ำอีกแล้ว
5,900
นั่นแหละคือบอกไว้ไงโอ้ เสียงก็บันทึกได้ดีพอสมควรเลยอ่ะโอ้แต่5,900วิดีโอขนาดนี้เลยนะเนี่ยดูสิดูหน้าหนู
อืม
จบ เรามาเต้นข้างบนนี้กัน หนูโซเชียลมันลื่นมากดูนะพี่จะดูโห หนูรู้ป่าวว่าพี่รักหนูแค่ไหน
แค่ไหนคะ
รักเท่าเบรกเบมโบ แล้วหนูคิดว่าโทรศัพท์กับเบรกเบมโบอันไหนสวยกว่ากัน
ก็ต้องโทรศัพท์โน้ต14กับ Realme
โน้ต14
เอาไว้
เฮ้ยแล้วเราจะกลายเป็นสไปเดอร์แมนวะเฮ้ย หนูดูสิอุ้ย สวยงามอ่ะ โอ้คุณผู้ชม
วิว
วิวแบบ โอ้โห เราขับรถเราเปิดกระจก
ผลที่ได้คือ
ร้อน คุณผู้ชมครับเป็นเหมือนกันไหมเวลาเราไปต่างจังหวัดอ่ะผมชอบแวะปั๊มเนาะแล้วปั๊มนี่มันสวยดูนะสวยมากเวลาผมผ่านพวกไปทางจันทร์ทางตราดนะฮะไงสำเนียง หรือระยองก็ตามนะฮะมันก็จะมีปั๊มน้ำมัน <laughs> ปั๊มมันจะมีปั๊มน้ำมันแบบนี้คุณดูมันติดภูเขามองไม่เห็นความสวยต้องลงไปถ่ายให้ดู
ไม่ตาเปล่า
คือมันสวยจริง นะดูสิ
Let's go.
ระวังยุงป่าด้วยคุณผู้ชมวันนี้ดีครับเพราะว่า ไม่มีคนครับบรรยากาศกำลังดีครับดูครับ ตอนเย็นเขามีควงกระบองด้วยนะแต่ไม่รู้วันนี้เขาควงไหมนะ ดีมากคุณผู้ชมดูครับ ย้อนแสงครับ โอ้โหมันทำได้ดีเกินคาดเลยดูดิสีสวย ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ5 โมงครับ นี่ อันนี้ในห้องนะครับในรถดูดิ เขามีหมอนมีอะไรเห็นไหม นี่ตั้งใจทำงานครับ ได้ผัดไทยเป็นของขวัญการตอบแทนการตั้งใจ ดูดิ แซ่บบ่
แซ่บ
อร่อยเลยขนาดนั้นน่ะ
น้ำซอสมันเคลือบเส้นแบบ
ใช่ใช่ ครั้งที่แล้วเรามาเราก็กินผัดไทยเนี่ยแหละ
ใช่แล้วก็สปาเกตตี้
สปาเกตตี้แล้วก็อะไรเต็มไปหมดเลย แต่ว่าครั้งนี้เราเพิ่งกินอ่ะ เรากินตลอดเลยอ่ะ
ใช่วันนี้กินทั้งวัน
เออกินทั้งวันเลยนะ ดูดิ มันอร่อยมาก จริง ๆ ไม่คิดว่าร้านจะอร่อยขนาดนี้นะ รสชาติถ้ามีชั้นเชิงแบบเนาะหวานละมุนเนาะ
ให้ดูกุ้งนะ
ดูกุ้งดูกุ้ง
เนี่ยดูความซอสเคลือบดิ
อืม
เทียบกุ้ง
เท่าไหร่นะ300ป่ะ
ใช่400
ตอนแรกเราสั่งเราก็อุ้ยราคามันสูงแล้วพอกินจริงๆ โอ้โหคุ้ม
อืมดู
นะมันคุ้มที่คุณภาพ
ตัวเบลอ
ความคุ้มเรามีสองอย่างเนาะคุ้มที่คุณภาพและคุ้มที่ปริมาณ
รสชาติด้วย
ถ้าคุณภาพดีก็คุ้ม แบตเหลือเท่าไหร่เนี่ย40โอ้โห
40
ประหยัดนะตอนเริ่มต้นมั่น71
ใช ใช่แล้ว
เรานำทางจะถ่ายรูปตลอดเลย
ใช่
โอ้ย อุ้ย จะลวก คุณผู้ชมดูกรุ้งเอ้ย กรุ้งกุ้ง โคตรอร่อยจริง
ไม่ต้องปรุง
คุณดูผมเด็กอย่างกับเต้าหมิงซื่อ <laughs> นี่ยังไง วิวดีมาก สีสวยเนี่ยวิดีโอกล้องหน้า เนาะกล้องหน้าสวยอะนวลนะ
5,900
กันสั่นนิ่งๆ นี่เดินไปด้วยนะเนี่ย โอ้โห กันสั่นนิ่งครับ EAS ใช้ได้เลย ได้ดีมากด้วยนะ วิวดีมาก คุณผู้ชมดูสิ อยากให้มาอยู่ด้วยกันนะครับ ดูสิ นี่ด้านในเนี่ย ตอนมืดเนี่ยชาวต่างชาติจะมาเต็มไปหมดแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะเปิดเพลงแนวแบบ 80 70 เนี่ย Xiaomi พอดีเลยพี่ ขอบคุณครับ ครับขออนุญาตถ่ายแป๊บนึงนะพี่ คุณผู้ชมเราเจอครับนี่พวกพี่เขาติดตามเราอยู่ครับเขาจะตามเราไปถึงบ้านวันนี้แหละ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับพี่ คุณผู้ชมผมอ่ะเวลาไปร้านอ่ะผมจะงดร้านที่มีตู้อย่างเงี้ย ครั้งที่แล้วทะเลาะกันนะครับผมไม่อยากถ่ายผมก็นั่งนิ่งๆแล้วพอผมถามคืนว่างั้นก็ไปถ่ายมันก็บอกว่าไม่อยากถ่ายแล้วก็ทะเลาะกันเลยฮะสติ๊กเกอร์
ร้านนี้เลย
เนี่ยร้านนี้แหละ โอ้สนุกดีนะกิจกรรมเนี่ยมันเหมือนแบบมันข้างๆร้านกันนะครับคุณผู้ชมดูวิวครับโอ้โห เนี่ยเสน่ห์ของระยองแถวแหลมแถวอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีชายหาดที่เป็นธรรมชาติเลยอ่ะใครที่ยังไม่เคยมานะครับผมแนะนำระยองเนี่ยคือแบบหาดที่เป็นธรรมชาติจริงๆครับ แล้วเราได้พักผ่อนหย่อนใจจริงๆนะครับ นี่ ตรงนู้นนะครับเกาะเสม็ด เห็นไหม ตอนมืดเนี่ยก็จะมีคนมาควงไฟตรงนี้ตรงที่ผมยืนนี่เลย เต้นหน่อยเต้นแข่งกับเขาเร็ว ทำตัวเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะ1 2 3 4อันนี้เราถ่ายย้อนแสงจางๆโหมด portrait เนี่ยมันก็จะ over ใช่ไหม มันไม่ได้มันต้องถ่ายโหมดปกติอ่ะเดี๋ยวหนูถ่ายโหมดปกติให้พี่ถ้าโหมด portrait เนี่ยมันจะเก็บแต่ว่าดูครับ โอ้โหสวยนะเนี่ย
สวยนะ
บ้าไปแล้ว 5,900เดี๋ยวเราจะไปซื้อเลนส์ ก็คือเข้าไปในเมืองอ่ะก็คือเซ็นทรัล ระยองนะครับ ก็คุยกับคนอื่นก็เซ็นทรัล คุยกันกันเส้นทันนะครับจะไปเส้นทันนะครับ ดูห้องน้ำยังเป็นแนวแบบ บาหลีป่ะหนู แสงน้อยละเริ่มน้อยละตอนเย็นแล้วครับตอนนี้เวลา 18 นาฬิกาครับคุณผู้ชมนี่ทางออกนะครับเห็นไหม มันจะเป็นป่า
เราจะเจอยุงไหมนะ
เจอยุงมาเดินอยู่ในป่าเลยแล้วก็จะมีลำโพงเห็นไหม
เฮ้ยใครทำเงินตก
ไม่ต้องเก็บนะเดี๋ยวให้พี่สตาฟเข้ามาเก็บเนี่ยดูกันสั่นนะครับเวลาเจอแสงน้อยว่ามัน wobble เยอะไหมแต่จริงๆกันสั่นมันดีนะ กี่โมงแล้วครับ
6:18
6:18 น. 18:18 น.นะครับแสงเริ่มน้อยแล้ว คุณผู้ชม ดูพระอาทิตย์กำลังตกครับคุณผู้ชมนี่ โอ้ย สวยงาม นี่
ว้าว
ดูพระอาทิตย์แบบเต็มเต็มเลยเนี่ย นี่วิดีโอแสงน้อย พอมันมืด contrast มันก็จะเข้มเนาะสีมันจะเข้ม แต่ดูดิ อุ้ยถ่ายสบายเลยอะกล้องหน้า อันนี้แสงน้อย โอ้นี่มันเป็นสวนให้เดิน <laughs> อุ้ยวิดีโออย่างดีอันนี้แสงน้อยอะเนี่ย ดูดิ โอ้ เมื่อกี้อยากดูอะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปกินส้มตำกล้อง
ใช่ ซึ่งวันนี้เราอิ่มทั้งวันแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้ทานส้มตำให้อร่อยนะครับ
เอา มันเข้า Gemini ทานส้มตำให้อร่อย ได้ เดี๋ยวเราไปกินส้มตำแล้วเดี๋ยวไปดูภาพร้านส้มตำนะครับ ว่าเป็นยังไงเป็นไงชีวิตเรา
วันนี้คือทั้งวันจริง
กินทั้งวันนะครับ
Waking up in my bed, you're still stuck in my head. I'm not even.
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เวลา 3:52 คือตอนที่เราออกมาจากเซ็นทรัลแล้วเราก็กินส้มตำใช่ไหม คือคนมันเยอะผมถ่ายลำบากก็เลยนั่งเล่นจนถึงเวลาตีสอง ตีสองยี่สิบ ผมก็ใช้นำทางมาตอนนั้นเหลือ 7% ครับ ตอนนี้เหลือ 2% ดูดิ แบตอึดมากนะครับ คือผมว่าแบตอึดเลยทีเดียวนะครับ rate ราคานี้ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ test ถ่ายรูปมาให้ดูละ ก็ทุกคนลองไปดูได้นะครับ ถ้าแบบมีเวลาเดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ ผมบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยดาวเทียมมันน่าพอใจมากเลยเนาะ มันแม่นแบบ ซึ่งเรา test มาตั้งแต่ก่อนที่เราจะถ่าย vlog แล้วนะ 4G อะครับ ผม test มาแบบ อย่างเงี้ย ถ้าขึ้น 4G Plus อะครับ มันจะขึ้นประมาณ 50-60 เมก แล้วก็ดาวน์โหลดประมาณ 30 เมก ซึ่งมันเพียงพอต่อการใช้งานครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้น 4G ธรรมดาเนี่ย ผม test มาละประมาณ 20-30 เมก ซึ่งมันเพียงพอต่อการใช้งานเช่นเดียวกัน ไอ้ 20-30 เมกอะผมเทียบตอนที่ผมออกนอกเมืองนะครับ ซึ่ง 4G อ่ะมันขึ้นเหลืองไปเขียวตลอด หมายถึงว่าเวลาเราเล่นเกมเล่นอะไรเนี่ยมันโอเค ที่สำคัญน่ะถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น 5G ในราคาเท่านี้ที่ผมบอกอ่ะส่วนมากมันจะเน้นการจับ SA เป็นหลักอ่ะก็คือ Stand Alone เป็นหลักครับ มันจะไม่ได้สลับฉลาด คือมันจะต้องเป็นมือถือตัว top อ่ะประมาณนี้ แต่ว่าผมจะบอกว่าเรื่องการสัญญาณเรื่องดาวเทียมเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างดีมากๆครับงงๆเลยว่าทำไม Xiaomi ทำดาวเทียมได้ดีขนาดนี้เนาะแล้วก็แบตอึดพอสมควรที่สำคัญครับ กล้องโคตรดีเนาะราคานี้อาจจะไม่มี ultra wide นะ ผมมาถ่ายพาโนรามานะครับ คุณผู้ชมดูตามนี้เลย แต่ว่าเลนส์หลักอ่ะมันโหดไปเลยอ่ะคือราคา 6,900 กับ 12,000 อ่ะมันต่างกันแบบในราคาเท่านี้กล้องโหดจริงครับ ประมาณนี้สำหรับ Vlog อยากรู้รุ่นไหนนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้ อย่าลืมนะครับ BamBam มี 1,000 ตัวเท่านั้นดูสีดิเหลือบเลยอะเนาะ
มีลายเซ็นอะไร
เออมีลายเซ็น BamBam ด้วยนะแต่อยากได้ลายเซ็นแพมแพมต้องซื้อเสื้อ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ